อาโนเวชั่นกลับมาล้ำกับนวัตกรรมเปลี่ยนชีวิตกันต่อครับ
ครับผมและช่วงนี้นะครับเป็นนวัตกรรมที่สำหรับคนที่รักสุขภาพครับในช่วง อาโน Healthy โอ้โหเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว โอ้โหนี่พูดถึงสุขภาพอยู่พอดีนะครับมากินขนมหวานใหญ่เลย
ใครไม่ชอบบ้างครับขนมหวานนี่ผมเห็นแล้วผมขึ้นเลยต้องรีบไปมากินเลยเนี่ย อร่อยด้วยขนมหวาน
เดี๋ยวกินขนมหวานมากไปไม่ดีนะครับฟังก่อน
ทำไมครับ
ทำให้เป็นโรคเบาหวาน
เฮ้ย
รู้ไหมคนไทยเนี่ยเป็นเบาหวานกันเยอะเมื่อปี 2557 เนี่ยมีคนเป็นเบาหวานแล้วก็ป่วยแล้วก็เสียชีวิตจากโรคเบาหวานเนี่ย 11,000 คนเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
ยังไม่พอครับยังไม่พอ
ตกใจอะ
เบาหวานน่ากลัวกว่านั้นนะครับบางทีเนี่ยอาจจะกินหวานไม่เยอะแต่ว่าเป็นกรรมพันธุ์นะคนในครอบครัวเป็นเบาหวานมาเราก็มีสิทธิ์เป็นเบาหวาน
โอ้ย น่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอพี่ก้อง
โอ้ยกินมั่ง
ไม่ต้องมาขู่ให้กลัวเลยรู้แหมเราเป็นถือทรงถือซ่อมมาพร้อมเลยโอ้ขนมหวานนี่อร่อยจะตายครับผมกินได้ครับผมและไม่ต้องกลัวหรอกเบาหวานน่ากลัวก็จริงแต่ผมมีวิธีตรวจโรคนี้ครับผมรับมือได้แบบสบาย
ตรวจโรคเบาหวานเองเหรอ
ไม่ต้องไปตรวจปัสสาวะ ไม่ต้องไปเจาะเลือดวัดระดับน้ำตาล
เฮ้ย
ต้องเลยครับผม
ใครบอกคุณไม่มีหรอก
คุณฟูจิบอกมาครับผม
จริงเหรอ
คนญี่ปุ่นอร่อย
ถ้างั้นไปดูกันเลยดีกว่าครับคุณฟูจิไปด้วย
ก้องซังชิงซังมากาเซนาไซ ผมช่วยได้แน่นอน อาโนเวชั่นสุดเจ๋งของผมวันนี้ จะเป็นมิติใหม่ในการตรวจเบาหวาน ไม่ต้องรอ ไม่ต้องเสียเลือด และได้ผลแน่นอน มันจะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันดีกว่า先生こんにちは。
あ、こんにちは。
よろしくお願いします。
はい。
よろしくお願いします。吉村さんですか？
そうです。待ってました。
あ、嬉しいですね。
いえいえ。
これですか？
そうです、これです。
はい。นี่ครับแท่นตรวจเบาหวานโอ้
そう
และนี่ก็คือ อาโนเวชั่น เครื่องตรวจเบาหวาน มันเป็นเครื่องตรวจเบาหวานรูปแบบใหม่ ที่จะทำให้คุณไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อ แล้วก็ไม่เจ็บอีกต่างหาก เอ๊ะ มีแบบนี้ด้วยเหรอ ก็มีแล้วสิครับท่าน เพราะท่านผู้นี้ไงครับ ที่เป็นผู้สร้างนวัตกรรมใหม่ล่าสุด เกี่ยวกับการตรวจเบาหวานนี้ขึ้นมา ประวัตินี่ก็ไม่ธรรมดาเรียกว่าเข้าขั้นโชคโชนแต่ไม่ใช่บูนะครับ ท่านผู้นี้จบการศึกษาเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ ใจนะรักงานด้านนี้ จึงทำให้ท่านวิจัย และสร้างนวัตกรรมต่างๆ ให้บริษัทยักษ์ใหญ่ในญี่ปุ่น หลายต่อหลายชิ้น จนมาค้นพบนวัตกรรม ที่จะทำให้การตรวจเบาหวานเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาทันที โดยปกติแล้วการตรวจวัดค่าเบาหวานจะมีอยู่ 2 วิธี 1 ก็คือเจาะเลือด ซึ่งจะทำให้เจ็บ และต้องใช้เวลาในการคำนวณค่า อีกทั้งยังเสี่ยงต่อการติดเชื้ออีกด้วยนะ และ 2 ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการตรวจวัดค่าเบาหวานสำหรับ อาโนเวชั่น เครื่องตรวจเบาหวานเครื่องนี้แตกต่างจากเครื่องตรวจเบาหวานทั่วๆไป เพราะคุณสามารถตรวจวัดเบาหวานได้เอง ไม่ต้องเจาะ ไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องใช้เวลา อุบาสุโคยนะเนี่ย
เครื่องนี้นะครับบอกว่าเช็คประสาทสัมผัสของใต้เท้าเรา แล้วเกิดถ้าเท้าเราเนี่ยนะฮะมีหนังเยอะมีผิวเยอะผิวบาง เช็คได้เหรอเขาบอกว่าคนที่เป็นเบาหวานนะฮะ ใต้เท้าของเรานะฮะใต้เท้าของเราหรือประสาทสัมผัสหรือเส้นประสาทเนี่ยมันจะตายไปเรื่อยๆจากปลายนิ้วนะฮะสังเกตนะครับว่า คนที่เป็นเบาหวานหนักๆเนี่ยอาจจะต้องตัดเท้าตัดนิ้วนะฮะจากปลายนิ้ว ดังนั้นเนี่ยเครื่องนี้จะวัดจากเส้นประสาท ถ้าคุณมีความรู้สึกช้ามากเท่าไหร่นะก็แสดงว่าคุณจะเป็นเบาหวานมาก อันตรายมากครับก็เลยต้องมีการตรวจแบบนี้ครับตรวจแบบสบายๆไม่เจ็บครับ
การทำงานของ อาโนเวชั่น เครื่องตรวจเบาหวานนี่ก็ง่ายนิดเดียว โดยปกติคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะมีปัญหาการรับรู้ที่ปลายประสาท ซึ่งสามารถพบอาการได้จากการตรวจบริเวณนิ้วเท้า โดยการตรวจวิธีนี้จะให้ผลเกือบ 100% เลยทีเดียวครับ อาโนเวชั่น เครื่องตรวจเบาหวานก็ยืนอยู่บนแนวคิดนี้เช่นกัน เพราะมีระบบการตรวจวัดระดับการรับรู้ที่ปลายประสาทสัมผัสของผู้ตรวจ ผู้ที่จะตรวจต้องยืนบนแท่นโดยวางนิ้วโป้งเท้าให้ตรงกับปุ่มทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่อยู่บริเวณกลางแท่น ปุ่มนี้จะมีขนาดไม่เกิน 0.5 คูณ 0.5 เซนติเมตรเท่านั้น ซึ่งจะทำการขยับไปด้านข้างทีละนิด ระยะประมาณ 5 ไมโครเมตร แล้วจะขยับขึ้นไปแตะที่ฝ่าเท้าของผู้ตรวจ นิดแค่ไหน คิดเอาง่ายๆ 1,000 ไมโครเมตรเนี่ยเท่ากับ 1 มิลลิเมตรเท่านั้นเองอะเมื่อผู้ที่ตรวจรู้สึกว่ามีอะไรมาโดนใต้เท้า ก็ให้กดคันบังคับที่อยู่ในมือให้สัมพันธ์กัน โดยเครื่องจะวัดค่าการกดไว้รวม 3 ครั้งใน 1 การตรวจ หากใครที่มีโอกาสเป็นเบาหวาน ปลายประสาทสัมผัสจะลดน้อยลงทำให้การกดปุ่มเพื่อให้สัมพันธ์กันนั้นคลาดเคลื่อน คอมพิวเตอร์ก็จะประมวลผลเกี่ยวกับประสาทการรับรู้ออกมาได้ แล้วก็จะหาค่าความเสี่ยงได้อย่างแม่นยำ ซึ่ง อาโนเวชั่น เครื่องตรวจเบาหวานได้ทำการทดสอบกับคนทั่วๆไปแล้วกว่า 300 คน และก็ให้ผลออกมาได้อย่างน่าพอใจ
ตอนนี้ครับเรากำลังจะเริ่มมาตรวจนะครับวิธีการใช้งานครับโดยการกดปุ่มนี้แล้วจะเกิดเป็นยังไงครับจะเอาในสมัครเซนเซ おお。で終わったんですね。
終わりましたね。
で3回やって
そうです。
3番目の1、1って何ですか？
最初の値、これはね、押したという印。
あ、はい。
0は押してないという形。で、押した位置がついて赤ボタン、赤の色に変わる。これで正解。
で3番目がこれだから。
そうです。
すごい早いってことですね。
そうです。15マイクロで早いと。いい方です。はい。という形になります。
แล้วทีนี้ก็มาถึงพระเอกของเราที่จะต้องทำการทดลองตรวจวัดค่าเบาหวานกันแล้วล่ะครับ ซึ่งขอบอกไว้อีกนิดว่าการทำงานของปุ่มที่ทำการสั่นแบบไม่เป็นจังหวะ เพื่อให้ผู้ตรวจไม่สามารถคาดเดาได้นี้ทำการทดสอบเพียง 3 ครั้งก็จะทราบผลจากการคำนวณ โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ แล้วทีนี้เราก็จะทดสอบกับพระเอกหุ่นเพรียวของเราอย่างคุณฟูจิ ซึ่งจะมีความเสี่ยงในการเป็นเบาหวานหรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยลวกเพ
ยัง まだですね。これをถือแล้วนะครับ แล้วก็กด見ながらいいですか？
いやいや、ダメダメダメ。
見ちゃいけないですか？
見ちゃダメ。こう。
อ๋ออาจารย์บอกว่าถ้าดูไปด้วยเนี่ยกดไปด้วยเขาบอกจะรู้จังหวะเขาบอกห้ามดูどうですか？
ちょっとね、この辺りですとやばいですね。
ผลการตรวจของคุณฟูจิของเราออกมาแล้วครับ สรุปว่า มีการรับรู้ที่ช้าอาจจะเข้าข่ายการเป็นโรคเบาหวานได้ ซึ่งผลการตรวจจะมีสีสำหรับวัดค่า ตั้งแต่สีแดงคือมีภาวะเป็นเบาหวานสูง สีเหลืองคืออยู่ในภาวะต้องเฝ้าระวังแล้วละสีน้ำเงินคือเริ่มมีความเสี่ยง สีเขียวเข้มเขียวอ่อนนี่คือมีประสาทการรับรู้ที่ดี แต่ผลลัพธ์การตรวจจะออกมาดีไม่ดีเนี่ยต้องระมัดระวังการกินการอยู่และออกกำลังกายสม่ำเสมอ คุณก็จะสามารถลดความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวานได้นะ
แท่นตรวจเบาหวานเนี่ยอนาคตจะมีการพัฒนายังไงบ้างครับ ท่านก็บอกมาว่านะครับ อันนี้เครื่องนี้ ต่อไปเนี้ย จะเข้ามาอยู่ในบ้านเรา ทุกคนสามารถใช้ได้ เมื่อมีเครื่องนี้แล้วนะฮะก็จะได้ ตรวจก่อนที่เราจะเป็นเบาหวาน เราจะได้เตรียมพร้อมก่อนที่จะเป็นเบาหวาน แล้วก็ออกกำลังกายนี่แหละคือสิ่งที่อยากจะทำในอนาคตนะฮะนอกจากจะวางไว้ที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ จะเอาแท่นนี้ย่อให้มันเล็กลง เข้ามาอยู่ในเครื่องวัดน้ำหนักด้วย วัดแคลอรี่ได้ด้วย ปัจจุบันนี้มีเครื่องวัดแคลอรี่ได้แล้ว วัดไขมันได้แล้วนะฮะบวกกับเครื่องวัดเบาหวานได้ด้วยเนี่ยก็จะดีมากๆเลย ทุกคนก็จะได้ป้องกันไม่ให้เป็นเบาหวานครับ
นี่แหละครับ อาโนเวชั่น เครื่องวัดเบาหวานของเราในวันนี้ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าเป็นมิติใหม่แห่งการตรวจหาเบาหวานอย่างแท้จริง ซึ่งอีกไม่นานเราก็คงจะมีเครื่องตรวจเบาหวานแบบนี้มาใช้กันเอิกเกริกสำหรับ อาโนเวชั่น เครื่องตรวจเบาหวานนี้เกิดขึ้นจากการต่อยอดทางความคิดจาก อาโนเวชั่น หนึ่งไปถึงอีกหนึ่งนวัตกรรม พบสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆขึ้นมาอยู่เสมอ ก็อย่างว่าล่ะครับ เพียงเราไม่หยุดที่จะคิด คุณก็อาจจะกลายเป็นเจ้าของ อาโนเวชั่น สุดล้ำขึ้นมาได้
อาโนเวชันโอ
เวชั น้
ยนี่มันจะล้ำกันไปถึงไหนครับเนี่ย
อ่า
ถ้าเรายังมีวิถีชีวิตแบบว่ากินอะไรก็กินไม่สนใจไม่ดูแลเนี่ย
อืม อืม
ไร้ประโยชน์ครับผมเราต้องเริ่มจากการที่เราดูแลตัวเองก่อนครับแน
ครับผม โอ้หล่อขึ้นมาทันที
่
หล่อขึ้นมาทันทีเนี่ยขนมนี้ผมขอแล้วกันครับ
นะ เฮ้ ยพี่กินแค่นี้เบาหวานไม่กินผมแน่นอน
โอ้โห้
เอ ยชอบของหวานเราไม่ดีนะกินอย่ากินเข้าไปเยอะ
อ่ะ โอ้ยไม่แบ่งเลย เราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาล้ำกันต่อกินมั่ง
ครับ ไม่กินไม่กิน ช่วงหน้าพบกับนวัตกรรมสุดจี๊ดที่จะมาเรียกทั้งเสียงฮาและจะพายฝันหวานสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมา
อโนเวชั่น